ก็โอ้เห็นมี all over the world เลยครับ มีฝั่งอเมริกาใต้อเมริกาเหนือ
เรียวไปไปทวีป ทวีปอื่นใช่ไหมครับ
อ่าใช่
ในเอเชียก็แน่นอนอยู่แล้วครับ แล้วก็จริงๆ ผมรู้สึกได้ซะด้วยซ้ำในช่วงแรกๆอ่ะที่แฟนคลับต่างชาติมากกว่าในไทยอีก
จริงว่าเหรอเหรอ
ซึ่งมีช่วงหลังๆที่แฟนคลับ
ไทยเริ่มมา
ไทยเพิ่มขึ้น ตอนนี้ก็เยอะพอๆกันเลยครับ ก็ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ ที่แสดงให้เราเห็นว่าเอ่อทุกคนรักพวกเราขนาดนี้ครับ
ครับม่อนฮะคนดี
ก็หลาย ดี
โดนทักเลย
ครับก็ หลาย ๆ คนก็จะได้รับคำชมอะนะฮะส่วนเราก็ได้รับคำด่าเยอะหน่อย
ไม่เจอเหมือนฮะ
เฮ้ยผมเฮ้ยก็มีนะชมว่าแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเป็นเป็นคำด่าที่แบบว่าด่าตัวละคร
เออ เออเนี่ยเราต้องภูมิใจ
เพราะว่าเราเล่นเป็นตัวร้ายไงแล้วแบบว่าเราทำให้เออแบบความสัมพันธ์มันยุ่งเหยิงด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยได้ได้รับคอมเมนต์เยอะหน่อยเรื่องเรื่องเรื่องการด่าแต่แหละว่าแบบเออเราไม่ชอบตัวละครนี้เลยแรกๆอะไรเงี้ยสุดท้ายเขาก็กลับลำกันเพราะว่าหลังเราก็เป็นคนดีที่ตามมาช่วยเขาเออ
เออ อืม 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 อ่า
เราก็โอเคครับก็ก็ฐานแฟนๆก็เยอะขึ้นเหมือนกันครับก็ตกใจเหมือนกันที่แบบว่าเออแบบหลาย ๆ ประเทศแบบว่าให้ความสนใจกับเรื่องเรื่องนี้มากอะไรเงี้ยครับก็ดีใจครับแล้วก็ตื้นตันมากๆ
นีโอครับเพื่อนสนิทของตองยังไงครับ
อะไรนะครับ
เพื่อนสนิทของตอง
ผมตายไปแล้วผมไม่ต้องพูดอะไรบ้างแล้ว
พูดหน่อยพูดหน่อย
เศร้าเลยอะ
พูดหน่อยหน่อยเออเราเป็น
ตอนนี้ตอนตอนนี้
วันนั้น
ไง เรา
คนเสียน้ำตาให้คนเยอะมาก
เออ ถ้าไม่
เออ
ถ้าไม่มีเราเรื่องมันก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะ
ใช่ครับ ผมก็เสียน้ำตาให้ตัวเองเหมือนกันวันนั้น
เออ
เพราะคุณกวินเนี่ยบังน้ำตาของผมมิดเลย
บังไปครึ่งหน้าเลย
เป็นเงาเป็นเงา
เป็นเงาเป็นเงาเป็นเงาเอาจริงก็ดีใจแล้วก็ได้ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้ดีกว่านะครับ
เออ
แล้วก็ดีใจที่ตัวละครต้นกล้าไป ทำให้คนดูอิน แล้วก็แบบซึ้งไปกับเรื่องราวของมิตรภาพของตองและต้นกล้าอะไรเงี้ยก็ดีใจมากๆเหมือนกันครับ
ครับ
แล้วก็กวิน เคมีเคใจคู่อยู่ๆเราก็มาเหลือเกิน เป็นไงฮะในการทำงานในซีรีส์เรื่องนี้
ก็ผมว่ามันมันพอเรา อย่างที่ผมเคยเคยพูดพอเราแบบสนิทกัน พอเรา ใช้ชีวิตด้วยกัน hang out ด้วยกันบ่อยๆครับ มันก็เออผมผมรู้สึกไว้ใจเขาอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ตอนเล่นมันมัน มันก็ดูอาจจะดูคลิกกันอะไรอย่างเงี้ยผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันคนดูเขาแบบชอบผมก็ดีใจครับ
มันมีหลายซีนที่ว้าวมากเหมือนกันนะ ที่เห็นแล้วแบบโอ้โห มาถึงเบอร์นี้เลย <laughs> เป็นไง
เบอร์นี้เลย
จอเป็นไงจอต้องทุ่มเทขนาดไหน
เอ่อ
การการเล่นซีน
ครับ เอ่อในเรื่องของเคมีของผมกับกวินผมว่าอยากคนแรกที่ต้องขอบคุณเลยคือพี่ถาครับ พี่ถาเขาเป็นคนหนึ่งที่มองเห็นให้ พวกเราได้มีโอกาสไปลองออดิชั่นเรื่องนี้ เพราะงั้นก็ถ้าก็ต้องบอกนะว่าพี่ตาพี่ถาตาถึง
ตา
เออ
พี่ตาตาถึง
ก็ พี่ พี่ถาตาถึงครับก็แล้วก็เราก็มีเป็นเขาเรียกอะไร
เออ
blessing in disguise ว่าเรามีเวลา ที่เราทำความรู้จักกันมากขึ้นที่ในในเวลาพัฒนาบท จริงๆ โปรเจกต์นี้มันตั้งแต่ สองพันยี่สิบสาม
อือฮึ
แล้วเราแต่ว่ามันถูก delay ไป เพราะว่าเขาอยากให้มันออกมาดีที่สุดแล้วสุดท้ายมันก็ออกมาดีอย่างที่ทุกคนคาดหวังจริงๆแล้วเราก็ดีใจครับ
หลายคน